สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เรามาอัปเดตกข85นะครับแปลง14ไร่ของพี่ดานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับแล้วก็ดูวิธีนะครับการทำการใช้ ของพี่ดาว่าพี่ดาทำอย่างไรนะครับทำไมมันถึงได้ออกรวง เขียวใหญ่ นะครับรวงยาวขนาดนี้ครับพี่น้องครับ พี่ดา เล่าให้ฟังหน่อยว่าพี่ทำยังไงทำไมมันได้ขนาดนี้เนี่ย
สวัสดีครับ อันนี้นะครับกข85ครับก็ขั้นตอนแรกในการทำนานะครับตัวนี้นะครับ เทนเดอร์นะครับแล้วก็กิ่งทองใบหยก ก็ฤดูกาลนี้ครับคือฤดูกาลที่4นะครับ ก็ได้หมักเทนเดอร์ไป4รอบแล้วใช้ ใบหยกและ เลสลาวา ตามมาด้วยตัวนี้กิ่งทอง นะครับ ก็ รุ่นนี้นะครับผมเพิ่งจะทดลองทำนะครับทุกทีจะได้ทำแต่หอมมะทุม ก็ได้ติดตามกข85มาระยะหนึ่ง ก็ได้ลองมาทำดูนะครับว่าจะน้ำหนักดีไหม ก็นี่ครับ ขั้นตอนแรกนะครับที่ผมทำ ก็หมักเทนเดอร์ ประมาณ15วันนะครับ แล้วก็ พอ10ข้าวอายุได้15วันก็ทำการ หว่านแร่เลสลาวา พออายุ20วัน ฉีดกิ่งทอง นาโนเอนไซม์ หลังจากนั้นก็ครบประมาณ 50-60 วันใส่แร่เลสลาวา อีกหนึ่งรอบ ฉีดกิ่งทองอีกหนึ่งรอบครับ แล้วพอ ข้าวท้อง ฉีดอีกหนึ่งรอบ กิ่งทองนะครับ ผสมกับไทม์สปีดแล้วก็ตามมาด้วย ตอนไล่ก้มนะครับพอข้าวไล่ก้มนะครับ สลัดเกสรดีฉีดอีกหนึ่งรอบนะครับคือรอบสุดท้าย และตอนนี้นะครับคือก็ประมาณนี้ครับ ดูนะครับข้าว จะเป็นแบบนี้ครับ ข้าวจะรวงใหญ่ นะครับ รวงยาวนะครับรวงยาว และก็สมบูรณ์นะครับนี่ แล้วก็เม็ดใสนะครับตัวนี้นะครับ นี่เม็ดใสมากเม็ดใหญ่เม็ดนะครับยาว ใบธง สมบูรณ์นะครับใบใหญ่สมบูรณ์ ครับผม
เกินนาไหมพี่ดา
ก็อันนี้นะครับ คิดว่านะครับอันนี้เกินน่าจะเกินเกียร์นะครับเกินนาแน่ แต่ผมติดตาม ตัวกข85มาระยะหนึ่งนะครับเพราะปกติแล้วรวงเล็กๆสั้นๆนะครับก็ได้ไล่ละเกียร์แหละ แต่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะได้เกินเกียร์แน่นอนแต่เดี๋ยว มาดูกันอีกทีนะครับ ว่าตอนเก็บเกี่ยวจะได้เท่าไหร่ ครับผม
อันนี้เห็นว่าฝั่งนู้นต้องนาบแล้วใช่ไหมพี่เพราะ
ใช่ตอนต้อง
คอมันจะหักหรือว่าไง
เตรียมจะนาบแล้วครับ ก็
โอ้โห
น้ำหนักเริ่มทิ้งตัวแล้วครับ ข้าวเริ่มเต็มเม็ดนะครับ
เป็นไงบ้างครับพี่น้องครับ
ข้าวเริ่มเข้าเม็ดเหลือง เต็มที่แล้วครับ
เดี๋ยวเรามาให้พี่ดาเล่าให้ฟังดีกว่าครับว่า
แล้วก็ดูนะครับถ้าไม่นาบครับก็เตรียมจะ
ทำยังไงครับมันถึงได้โอ้โหได้ขนาดนี้เลยครับโอ้โห
ติดดินแล้วครับ
ดูนะครับ มันเหลืองหมดแล้ว
ใช่ครับ ก็ดูแล้วเหลืองสมบูรณ์นะครับ ก็น่าเนี่ยครับกะประมาณไว้วันที่5นะครับ ถ้าไม่นั่นก็คงต้องเลทขึ้น ถ้าเหลืองสมบูรณ์มาก พร้อมที่จะเกี่ยวครับ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีนะ
ได้มันมีเกษตรกรเดี๋ยวไอ้สากกระเทียม วันที่24นี่ <laughs> ขอเข้ามาคุยกับพี่ดา
ครับ ก็
<laughs>
ยินดีนะครับ
โอ้
อยากจะให้มาดูได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือไม่ได้ใช้เคมี ครับ เพื่อเกี่ยวกับยาฆ่าแมลงนะครับ ไม่ได้ใช้
อ๋อไม่ได้ฉีดเลย
นะครับ ไม่ได้ฉีดเลยนะครับ ตัวนี้ คือไม่ได้ใช้ตัวยาฆ่าแมลงมา2ฤดูกาลแล้ว ครับ ก็เป็นแบบนี้ครับ ถามว่ามีหนอนลงไหมก็มีบ้างนิดหน่อย
โอ้โห
นะครับ ไม่มีผลต่อ ต้นข้าวและรวงข้าวนะครับ
เพราะใบมันแข็งนะป้าเนาะ
นี่ครับ ใบแข็งครับใบแข็ง
ใบแข็งต้นมันแข็งนะ
ใช่ครับ
มันไปไม่ได้นะเหมือนว่ามันลงมันมาทำแล้วมันไปต่อไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมป้า
ใช่ใช่ครับ ก็ต้นข้าวก็แข็งแรงนะครับ ก็ ปีนี้ก็คนที่จะเจอฝนนะครับ แล้วก็ลมฤดูกาลนี้ ก็เป็นส่วนมากนะครับ ที่ล้มกันเยอะ
อืม
เพราะว่าเจอแล้วฝนตอนสุดท้ายนะครับ ไม่ล้มนะครับ ก็แม้แต่ชายต้นไม้นะครับ อยากให้ดูที่ชายต้นไม้ด้วยนะครับ
เดี๋ยว เออ
ก็ไม่ล้มนะครับ ชายต้นไม้ ปกติแล้วตามชายต้นไม้ครับ จะเป็นข้าวที่อ่อนแอ แต่นี้ไม่ล้มครับทุก